ก็ตอนนี้นะครับรายการเรากลับมาแล้วจริงๆนะครับได้ไปทานอาหารต่างประเทศนะครับ หายไปเกือบปีนะครับโควิดทำลายรายการเรานะครับแต่ตอนนี้เรากลับมาแล้วนะครับเราจะมาทานร้านอาหารตุรกีนะครับแต่ตอนนี้ผมอยู่ที่เนี้ยมันเหมือนอยู่ฝรั่งเศสเลยนะครับแล้วผมเชื่อว่าถ้าใครชอบถ่ายรูปนะมาแถวๆเนี้ยผมว่าโอเคเลยนะมันนี่แค่มุมเดียวนะถ้าร้านอื่นเปิดพร้อมกันนะครับผมว่าสวยเลยนะครับแต่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอาหารตุรกีเราจะเป็นไงตอนนี้เขาเซตอยู่นะครับร้านชื่อ ถ้าสำเนียงไทยก็สามัญนะครับถ้าสำเนียงเขาก็น่าจะเป็นซามานนะครับเรามาดูกันนะครับนี่ ใกล้ด้วยใกล้ด้วยเดินจากฝรั่งเศสมาตุรกีแล้วนะครับ ก็อาหารต่างประเทศเรากลับมาแล้วอย่างที่เราบอกตอนต้นคลิปนะครับตอนนี้อาหารตุรกีนี่ดูสุดยอดจริงๆนะตอนที่ผมไปเที่ยวตุรกีอ่ะอาหารมาอย่างนี้ทุกมื้อจริงๆนะแล้วคนตุรกีชอบกินอาหารเช้าแบบแน่นๆอ่ะคือแบบเขาเรียกว่าเปิดด้วยอาหารเช้านี่คืออิ่มแล้วอ่ะมาอย่างนี้เลยนะครับทุกที่ที่เราไปทุกครั้งเลยนะทุกเมืองทุกโรงแรมทุกที่จะกินอาหารเช้ามาอย่างนี้จริงๆมาให้เหลือนะครับจะไม่มีมาเล็กนิดๆหน่อยๆและวันนี้นะครับอันนี้ผมอยากทานมากนะครับใครเคยดูคลิปที่เราไปกินอาหารจอร์เจียมานะครับเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคุณไปกดดูได้นะถ้ายังไม่ได้ดูนะก็จะมีพิซซ่าแบบนี้แหละแล้วมันเป็นพิซซ่าของตุรกีคราวนี้นะครับมันจะไม่เหมือนแต่ก็คล้ายๆมีเขาเรียกว่าจิตวิญญาณของสไตล์แบบนั้นอยู่นะครับอันนี้ผมอยากทานมากมีหลายหน้าเลยนะครับอันนี้คือ lamb chop นะครับนี่ แกะนะครับ อันนี้เขาแกะมาให้แล้ว <laughs> อันนี้ชิชคาบับไก่ นะครับก็ คืออาหารตุรกีมันเป็นอะไรที่ผมชอบอยู่แล้วเพราะว่ามันคล้ายๆอาหารอิตาลีอย่างหนึ่งคือเพราะว่ามันเป็นอาหารเมดิเตอร์เรเนียนใช่ไหมในภาคนั้นนะพวกเครื่องเทศจะคล้ายๆกันผมชอบมากอันนี้ก็จะเป็นแกะเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็น appetizer อันนี้ขนมปังนี่ผมชอบมากเลยนะเพราะว่ามันรู้สึกแบบแม่งแบบอลังการมากเลยแล้วก็อันนี้มีสลัดเอาไว้ตัดเลี่ยนนิดนึงนะครับแล้วก็นี่นะครับคือโยเกิร์ตตุรกีอร่อยมาก รสชาติมันจะเป็นแบบไม่หวานไม่อะไรเพราะว่ามันน่าจะธรรมชาติใช่ไหมอ๋อใส่เกลือโอเคนี่เขาใส่เกลือเข้าไปด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาลองทานพิซซ่าก่อนเลยดีกว่านะครับเอาแบบนี้ก่อนแล้วกัน กลิ่นหอมมากกลิ่นหอมมาก ขนมปังอ่ะ มันจะมีหลายชนิดก็จริงแต่เอา basic เลยมันจะต้องมีรสชาติของขนมปังที่อร่อยกลิ่นกับรสชาติของขนมปังที่อร่อยลองมาก็เป็น texture ขนมปังเนี่ยความเหนียวเหนียวเกินไปก็ไม่อร่อยเละเกินไปก็ไม่ดีบางทีผมไปซื้อขนมปังมานะทำแซนด์วิชเสร็จปั๊บนะกัดทีเดียวขนมปังแม่งแตกหมดเลยมันก็ไม่ได้มันต้องมีความเหนียวนุ่มๆผสมเหนียวด้วยนะแล้วก็มีความกรอบถ้าเอาไปอบไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วอันนี้มีนะอันนี้ขนมปังผมชอบตรงที่มันมีความเหนียวอยู่ไอ้ความเหนียวนะใครสาวกชอบกินขนมปังจะชอบเลยมันต้องมีความเหนียว และอันนี้มีนะครับเพราะว่าถ้าขนมปังมันไม่เหนียวอ่ะข้างในมันจะไม่เก็บรสชาติไว้อ่ะนึกออกป่ะน้ำมันมันนู่นนี่มันก็จะไหลออกมาหมดเลยเนี่ยถือว่าซึมซับได้ดีดูดิ กินเข้าไปรสชาติมันหอมก่อนเลยหอมขนมปังถ้าขนมปังไม่อร่อยอ่ะคุณจะชีสอร่อยเนื้ออร่อยก็ไม่อร่อยขนมปังคือพื้นฐานต้องอร่อยก่อนเนี่ยขนมปังอร่อยชีสแล้วเนื้อก็ถือว่าดีนะครับอันเนี้ยที่เราสั่งมาเนี่ยมันคือเป็น mix plate ก็จะมีทุกอย่างเลยนะครับก็จะมีแบบเนี่ยอันนี้เป็นเนื้ออันนี้เป็นชีสอันนี้เป็นไก่นะครับอันนี้เป็น vegetarian นะเป็นแบบมังนะครับแล้วถ้าสมมุติคุณอยากจะสั่งแบบ mix plate แบบนี้มากันหลายคนเนี่ยคุณสั่งแบบอันนี้2อันก็ได้อันนี้อันนึงก็ได้อันนี้3อันก็ได้แล้วแต่คุณนะครับแต่ถ้าสมมติคุณมาคนเดียวคุณอยากกินแค่ เนื้อแล้วกันคุณก็สั่งอันเดียวก็ได้มันจะใหญ่กว่าอันนี้นะอันนี้เขาทำเป็น mix plate มาให้มีหลายๆรสชาตินะครับผมทานไปแค่อันเดียวเองเดี๋ยวผมลองทานไปอันมังบ้างดีกว่านะครับ มาส้มเจมเดียเรามาทานกันดีกว่า ใช้มือดีกว่า อันเนี้ยคล้ายๆน้ำพริกหนุ่มอีกแล้วพิซซ่าน้ำพริกหนุ่มอ่ะบอกเลยกัดเข้าไปขนมปังนี่แบบเหนียวและนุ่มแล้วรสชาติของน้ำพริกหนุ่มตีปากมานะครับแล้วก็ความหอมค่อยตามมาผมว่าอันเนี้ยท่านผู้ชมน่าจะชอบอ่ะเดี๋ยวเรามาลองทานชีสกะบับก่อนดีกว่า กินอาหารตะวันออกกลางเนี่ยจะต้องมีชีสกะบับนี้แน่นอนนะฮะ โอ้โหเฮ้ยส้มโชคดีมากไก่อร่อยมากไก่อันเนี้ยรสชาติเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าบางทีเราจะชอบไก่ที่มัน นุ่มๆมีน้ำเยอะๆเปียกๆหน่อยนึกออกใช่ไหมแต่อันเนี้ยมันเป็นไก่ที่มีความแห้งแต่บางทีเนี่ยมันมีความเชื่อมานานแล้วว่าถ้าหมูไก่แห้งมันจะไม่อร่อยเพราะว่ามันไม่มีรสชาติแต่อันเนี้ยมันมีรสชาติเพราะว่าทางสไตล์ตุรกีเขาจะหมักไว้นานมากนะครับแล้วเขาก็ไปย่างพอย่างเสร็จปั๊บเขาย่างช้าๆด้วยไฟที่มันไม่แรงมากแล้วมันก็ย่างนานๆแล้วมันอร่อยมากนะครับเก็บรสชาติไว้ข้างในหมดเลยแต่มันจะแห้งๆหน่อยนะครับแล้วเราก็ไปกินกับหอมจะกินกับซอสพวกนี้ก็ได้นะครับอันนี้คือพวก appetizer ให้เราไว้จิ้มนู่นนี่นะครับ อันกลางก็รู้กันอยู่แล้วคือ hummus นะครับทำมาจากถั่ว chickpea นะครับอันนี้คือมะเขือยาวนะครับ เขาทำเป็นเหมือนซอสอ่ะอันนี้คือพวกพริกใส่มะเขือเทศใส่ หัวหอมใส่หลายๆอย่างนะครับอันนี้คือมะเขือยาวทอดนะครับย่างนะครับอบอะไรเงี้ย อันนี้ใส่โยเกิร์ตอันนี้ใส่ซอสมะเขือเทศนะครับเดี๋ยวเรามากินพร้อมๆกันมันจะได้อร่อยนะครับเพราะอาหารพวกนี้มันต้องกินแบบเนี่ย ใส่เข้าไปเงี้ย คนไทยน่าชอบเพราะอะไรรู้ป่ะมันเหมือนคล้ายๆกับน้ำพริกหนุ่มอ่ะ อันนี้เหมือนน้ำพริกหนุ่มเลยนะครับผมจะบอกให้ถ้าใครชอบกินน้ำพริกหนุ่มเนี่ยกินนี้ได้เนี่ยคนไทยเอาไปจิ้มข้าวเหนียวกินได้เลย เราจะชอบกลัวว่าอาหารตุรกีเป็นอาหารแขกหรือเปล่ากินเหม็นหรือเปล่านู่นนี่แต่ผมบอกเลยนะว่ามันกินไม่ยากจริงนะครับมาลองนะครับมันไม่ได้กินยากนะครับแล้วมันเป็นแบบเนี่ยไก่เนี่ยก็เหมือนไก่ย่างบ้านเรานะครับแต่มันเป็นรสชาติที่ดัดแปลงไปนิดนึงอร่อยมากส่วนสลัดเนี่ยผมแนะนำถ้าใครมาเนี่ยให้สั่งบ่อยๆนะครับไม่ว่าคุณอะไรเพราะว่าเดี๋ยวเราบีบมะนาวใส่หน่อยมันช่วยจริงๆนะมันช่วยให้สดชื่นมาก เนี่ยจริงๆสลัดเนี่ย ผมเชื่อว่าถ้าสมมติเราพูดถึงอาหารเขาจะไม่ค่อยพูดถึงสลัดเนี่ยหรอกมันไม่มีอะไรนะครับแต่ผมต้องพูดนะครับเพราะว่าพอเราทานอาหารที่มันมีรสชาติจัดๆมีความเลี่ยนๆนิดนึงอ่ะเรากินเนี่ยโคตรสดชื่นเลยเพราะว่ามันคือสดๆเลยแล้วบีบมะนาวใส่มีน้ำมันมะกอกนิดนึงนะครับ มันช่วยทำให้เย็นแล้วก็ตัดความเลี่ยนได้ดีดีมากนะครับถ้าไม่มีอันนี้ผมว่าผมกินได้น้อยคือสมัยก่อนเราจะมีแบบกองทัพเขาชื่อว่ากองทัพออตโตมันเขาเข้ามายึดทวีปตรงตุรกีเนี่ยแหละและอาหารพวกนี้ก็จะมาจาก Ottoman Empire ตอนนั้นนะที่เขาเข้ามาก็จะมีพวกอาหารสไตล์แบบนี้คือมาจากตรงนั้นแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็รู้สึกว่าออตโตมันถูกพวกมองโกเลียยึดคืนมั้งยึดไปมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะลองเช็คดูก็ได้นะครับแต่นั่นแหละแล้วก็หลังจากนั้นไปตุรกีก็มีแบบมีความเป็นเอเชียบ้างมีความเป็นแขกบ้างแล้วก็มีความเป็นเหมือนแบบคริสต์บ้างอะไรเงี้ยรวมๆกันนะครับมันก็เลยเป็นเมืองหลายๆศาสนา ส่วนตัวผมนะครับผมบอกเลยว่าผมอะไม่ชอบกินแกะถ้าเลือกได้เนื้อผมชอบกินเนื้อวัวสุดลองมาเป็นหมูแล้วก็ไก่แล้วค่อยแกะแต่ผมเชื่อว่าจะต้องมีคนที่ชอบกินแกะและมีคนที่ไม่ชอบกินแกะพอๆกันผมเนี่ยจะบอกเขาว่าแกะเนี่ยอร่อยมากแล้วรสชาติความแรงความคาวของแกะที่ปกติเราจะเจอเนี่ยอันนี้ไม่มีนะครับอันนี้รสชาติแรกที่ผมรู้สึกคือ รสชาติย่างอะรสชาติไฟเลียตอนเขาย่างอะนะครับมันจะแรงขึ้นมาแล้วมันทำให้รสชาติของแกะเนี่ยไม่ค่อยมีนะครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่ดีคือมันนุ่มนุ่มมากนะครับ เนี่ย นุ่มมากเลย ใครชอบกินแกะนะผมบอกเลยมาร้านนี้นะครับซามาน อร่อยมาก คือขนมปังอันเนี้ยผมชอบมากนะนี่เขาทำพิเศษให้เราเลยนะ เหมือนก้อนเมฆเลยดูข้างในดิไม่มี เป็นรูเลยอะ
You should have gone for the head.
ขนมปังพวกนี้เขาไม่ได้ใส่พวกผงที่ทำให้แป้งฟูอ่ะ มันเป็นแบบอียิปต์ตะวันออกกลางพวกคนตุรกีอะไรนั้นเนี่ยมันจะเป็นขนมปังแบบนี้ที่เขามันเรียกว่า flat bread มันแบบ ไม่ฟูเลยมันจะแน่นแต่เนี่ย ผมชอบขนมปังหลายๆคนก็น่าจะรู้นะครับแล้วขนมปังแบบนี้อร่อยมากไว้จิ้มโฮมูสนี่โคตร ฟินอ่ะ ใครไม่เคยกินฮัมมูสนะผมบอกเลยว่าคุณกินเถอะ ผมจะเล่าให้ฟังตอนผม เรียนอยู่บางกอกพัฒนาสมัยก่อนตอนผมเรียน มัธยมที่บางกอกพัฒนาผมกับเพื่อนเตะบอลเสร็จแล้วเล่นกีฬาอะไรเสร็จเรียบร้อยอะตอนกลางคืนเนี่ยผมจะไป <coughs> ซอยนานากันผมรู้เลยคนทางบ้านไม่ต้องคิดอะไร ไม่ได้ไปทำอย่างที่คุณคิดนะครับแต่ผมไปร้านอาหารตะวันออกกลางแล้วก็กินขนมปังกับโฮมูสเนี่ยไม่กินอย่างอื่นเลยมีแค่นี้ แล้วก็กินชาของทางอาหรับทีอ่ะมันก็จะอร่อยมากแต่ที่ผมตลกอย่างหนึ่งคือเพื่อนผมมันชอบกินชามากชาที่ร้านนั้นอ่ะมันก็บอกว่าชาร้านนี้อร่อยโคตรไปกินชากันไปกินชากันเป็นชาอาหรับอ่ะคนอื่นก็ถามว่าเอ้ยทำไมมึงต้องไปกินร้านนี้วะไอชาเนี่ยบอกร้านนี้มันอร่อยมันเป็นชาพิเศษของอาหรับนู่นนี่ผมก็เลยถามร้านว่านี่ชาอะไรอ๋อลิปตันอ๋อลิปตันแต่วิธีทำมันแบบอาหรับหน่อยมันจะเข้มข้นแล้วเขาใส่น้ำตาลเยอะๆแล้วชงมันจะเป็นเหมือนแก้วช็อตให้กินอ่ะนะครับนั่นแหละเหรอจริงเหรอ
เรื่องนี้ที่เลบานอน
ผมเล่าเรื่องซ้ำอะคิดดูดิไอ้แต่มันพิสูจน์ให้เห็นว่าทุกเรื่องที่ผมเล่าคือเรื่องจริงนะเว้ยผมดีใจนะที่ผมได้กลับมาทำอาหารต่างประเทศเพราะว่าผมรู้สึกว่าหนึ่งคือผมชอบทานอาหารหลากหลายด้วยสองคือผมอยากให้แบบคนทางบ้านเนี่ยได้มาลองทานลองชิมอะไรที่มันไม่ได้เหมือนเดิมทุกวันมันแบบ เปิดประสบการณ์ชีวิตแล้วอาหารอ่ะมันทำให้เรารู้จักประเพณีบ้านเมืองเขาได้ความรู้สึกของคนของชาตินั้นได้นึกออกปะคือเนี่ยวิธีทำวิธีการกินเงี้ยเขาเป็นคนที่รักครอบครัวอยากอยู่ด้วยกันกินด้วยกันครอบครัวใหญ่อารมณ์เดียวกันอาหารเนี่ยเป็นอาหารแชร์ทำแบบใหญ่ๆทีเดียวแล้วมาแชร์กันเพื่อนเขาเป็นคนแบบรักเพื่อนอยากใครมาเขาคุยเจ้าของร้านนิสัยดีมากนะครับชื่อฮานนะครับแต่ก่อนคือหายสาบสูญไปแต่ผมบอกเลยว่าฮานยังไม่ตายนะครับ <laughs> เจ้าของร้านชื่อฮานแต่หน้าไม่เหมือนฮานนะเขาใจดีมากนะเขาเดินมาคุยกับผมนั่งชิลคุยนู่นคุยนี่คือแบบนิสัยดีอ่ะมันเป็นแบบคนแบบเนี่ยทางทีมงานของร้านก็ดีด้วยนะครับคุยภาษาไทยก็ได้ happy chill ๆแล้วมันเหมือนแบบช่วยๆกันอ่ะผมชอบนะ feeling เหมือนว่ามันกินอาหารตุรกีแล้วมันรู้สึกอบอุ่น นะฮะ เพราะฉะนั้นผมต้องให้เดียเจมส้มมากินเหมือนกันละมาเรามากินกันดีกว่าอันนี้ลืมกิน ระหว่างที่เจมส้มเดียอะไรจะมากินผมจะเปิดนี้ให้ดูเพราะอันนี้เป็นอันที่เรายังไม่ได้ชิมนะครับ นี่ อันนี้ก็แกะเหมือนกันใช่ไหมครับ อันนี้เรียกว่าอะไรนะครับ อาดานากะบับโอเคครับเดี๋ยวเราลองเลยดีกว่า
พี่ไม่ชอบแกะให้เดียแกะให้สิพี่
เดือแกะให้ประจำ รสชาติก็ดีเหมือนกันอันนี้รสชาติเครื่องเทศจะเยอะหน่อยแล้วก็มีความรสชาติแบบเป็นแกะอย่างเงี้ยส้มกินไม่ได้นะอันนี้รสชาติแกะจะแบบแรงขึ้นไปนิดนึงแต่ถ้าอย่างนี้นะ ผมว่าคนไม่กินแกะกินได้เลยแต่อันนี้ถ้าคนชอบกินแกะผมแนะนำอะไรนะกระบับนะครับอร่อยนุ่มโคตรแต่รสชาติเครื่องเทศเยอะดีนะครับได้อยู่แต่ผมชอบอันนี้มากกว่านะครับมา ตอนนี้นะครับเราจะมาทานคนตุรกีเนี่ยเขาชอบทานของหวานมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือขนมชั้นบ้านเขาเลยคือทุกของหวานที่แบบทุกคนตุรกีต้องกินอ่ะอันนี้คือบาคลาบ้านะมันเป็นขนมปังที่มันมี layer หลายๆ layer แล้วมันมีเนยที่เขาเอาไว้อบอ่ะแล้วก็ใช้ถั่วพิสตาชิโอนะครับจริงๆผมต้องกินเลยนะทั้งนั้นอ่ะแต่ว่า จะตัดดูข้างในก่อน หอมมาก ใครชอบทานของหวานมั้ยต้องลองเพราะว่ามันมีความมันๆแล้ว layer ของ ขนมปังมันหลายชั้นมากมันจะแน่นๆหน่อย แต่รสชาติความหอมของพิสตาชิโอเนี่ยอร่อยมากนะครับกินกับชาน่าจะดี ชาตุรกีนะครับ ร้อน ร้อนมาก เราจะใส่น้ำตาลก็ได้ไม่ใส่น้ำตาลก็ได้นะผมชอบใส่น้ำตาลนะครับ ฝากไว้ก่อน โอ้แต่อันเนี้ยส้มน่าจะชอบอ่ะ อย่าไปมองแค่ว่ามันเล็กนะรสชาติอ่ะมันเหมือนแบบถ้าชิ้นใหญ่อันนี้คือรสชาติชิ้นใหญ่อ่ะยัดเข้าไปอยู่ในชิ้นเล็กอ่ะ ความหวานรสชาติมาเต็มอ่ะ ถึงต้องมีชามาตัด ชาเนี้ยแหละที่เพื่อนผมอ่ะลากผมและทุกคนมาจากซอยลาซานอ่ะมานานาเพื่อนจะมากินเนี่ยชาแบบนี้แหละนะครับชาแบบนี้อร่อยนะมันจะเข้มๆหน่อยใส่น้ำตาลก็ได้ไม่ใส่น้ำตาลก็ได้นะครับเอาไว้ชิวๆคนตุรกีบางทีนั่งคุยข้างนอกกินชา ต่อไปนี่คือกาแฟของตุรกีนะครับแค่ดูก็รู้แล้วว่าเข้ม โอ้โหโอ้โห ผมเป็นลูกครึ่งอิตาลีใช่ไหมผมกินเอสเปรสโซ่นี่เรื่องชิวๆเลย 4-5 ช็อตได้ตามสบายผมขอบอกเลยนะอันเนี้ยโคตรเข้มจริงนี่ใส่น้ำตาลนิดนึงเลยใช่ไหมครับนี่ครับใส่น้ำตาลมานิดนึงนะนี่เข้มมาก เข้มเลยอร่อยมากเข้าใจแล้วว่าทำไมร้านถึงให้น้ำเปล่ามาด้วย เข้าใจแล้วพอเขามาคู่นะเอานี้เพื่อกิน ล้างกาแฟหน่อยนะ แล้วเรามาปิดท้ายด้วยพุดดิ้งข้าวนะครับ rice pudding texture ดูดีมาก หอม อันเนี้ย หอมที่สุดเลย ผมชอบรสชาติเนี้ย กลิ่นอ่ะ มันมีเม็ดข้าวอยู่ด้วยนะครับ แล้วไม่หวานมาก รสชาติคล้ายๆกับพานาคอตต้า มีความหอมมาเลย ผมว่าสุภาพสตรี <coughs> หรือว่าใครที่ชอบทานไม่หวานมากอ่ะ ไม่ค่อยชอบทานของหวานอ่ะ ผมว่ากินอันนี้กำลังดี เพราะว่ามันเบา แล้วหอม แล้วก็ไม่มีความหวานน้อยมาก <coughs> อร่อยมาก ถ้าคุณมาทานร้านนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับว่าลองทานอาหารหลาย ๆ แบบดูนะครับ แต่ว่าปิดท้ายเนี่ยยังไงก็ตามผมแนะนำเลยว่า ถ้าคุณชอบทานกาแฟลองทานกาแฟ ถ้าชอบทานชาก็ทานชาไป แต่ของหวานก็แล้วแต่ศรัทธาแล้วกัน เพราะว่าของหวานแต่ละคนก็ชอบไม่เหมือนกัน แล้วที่สำคัญคือ service การดูแลลูกค้าของร้านนี้ดีมากนะ แล้วรู้สึกมาเหมือนเป็นครอบครัวเลยเจ้าของร้านนั่งสูบบุหรี่กิน กับข้าวกับเพื่อนนะครับนั่ง chill ข้างนอกกันนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเราดีมากนะครับ เด็กเสิร์ฟที่ร้านนี้นิสัยดีมากนะครับเขาเป็นคนเมียนมาเชื้อสายเนปาลนะโอ้โหพูดภาษาอังกฤษก็เก่งแล้วแบบนิสัยดีมากนะ และเป็นคนที่สะอาดมากนะ ใส่ถุงมือมาเสิร์ฟของดูแลเราดีมาก แล้วก็แบบมีความรู้เรื่องอาหารดี ผมชอบมากนะ ผมรู้สึกว่ามาที่เนี่ยเขา service ผมให้10เต็ม10เลยนะครับ ดีมาก แล้วก็วิวตรงนี้อย่างที่ผมบอกตอนต้นคลิปมันสวยนะครับ ผมว่า feeling มันดีนะ เนี่ยเราลอง pan ไปดูบรรยากาศนิดนึงก็ได้ตอนนี้นะ นี่คือบรรยากาศจริง ๆ เลยนะ ใช่ไหม ผมว่ามันดูเหมือนแบบร้านครอบครัวเล็กๆอ่ะใช่ไหม หลายๆ คนก็น่าจะ happy นะครับ แล้ววันนี้ก็หมดหน้าที่ของผมแล้วนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ด้วยนะครับ แล้วก็ลองมาทานร้านนี้นะครับสมานนะครับ